โดนได้ไงอ่ะ watch
หืม อ๋ออ๋ออ๋อแคบแคบแคบ ชิบหายละ เดี๋ยวฉันไปปั๊มยาก่อน
มันติดไปกินอ้าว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 
โอเคซ้ายบอลแล้วกันนะเซนะ
โอเค ขวาล่างแล้วกันนะ
หก
หก
อ๋อลาก่อนเพื่อนๆ ให้เวลา มันอยู่ไหนอ่ะ มันไม่มีซ้ายบอลเมื่อกี้ดูหมดแล้ว
ทำไมทุกคนหัวเราะสะใจวะ
โดดลงมา โดดลงมาหาด้านล่างเฉย
มันไม่มีซ้ายบอลอ่ะนับดูแล้ว
โอ้ย